អនត កែ យំប
แทนยงอยู่
លយំបលដើម ចំប៉ានំនំចិនថៃឬយួត
จำปา กราบสวัสดีสบายดีเบิร์สสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTL Anny อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้กลับมาพบมาพอกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา
Okay.
reaction เพลงที่เพิ่นคอมเมนต์ขอเข้ามานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเพลงนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่า ตั๊กแตนผูกโบนั่นเองเนาะเป็นcover version สาวน้อยจาก Cambodia นั่นก็คือน้องญาญ่าของเฮานั่นเองเนาะก็ซึ่งมื้อนี้ก็มาเอาใจพี่น้องทั้ง Cambodia หรือว่าพี่น้องทางกัมพูเจียก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นจังสิมาเอาใจพี่น้องทางประเทศไทยเฮานั่นเองเนาะพี่น้อง
Okay.
โอเค พี่น้องพร้อมกันหรือยังพร้อมกันไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเพลงนี้เพิ่นคอมเมนต์ขอมาโดนแล้วหั่นนะพี่น้อง ไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะว่าตั๊กแตนผูกโบเวอร์ชันน้องญาญ่านี่สิฟังฮู้เรื่องบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะไปกัน หอยมากก็คือโยกเลยเถอะ น่าฮักเนาะตอนนี้น้องยังผมสั่นอยู่บ่
អនតកែយំបលយំ បលលើដើមចំប៉ា
หอย <laughs> คือสิฟังฮู้เรื่องแล้วบัดนี้
អនត កែយំបលយំបលលើដើមចំប៉ាកូនយំយំអើយម៉ែជួយអើយកូនយំយំអើយម៉ែជួយគេងដនដភួយចង់បានសង្សារ
<laughs> เคยฟังแต่ประเทศไทยร้อง
តើរកបានទេបើបានកូនចង់រៀបការម៉ែកុំមួម៉ៅទុកកូនស្រីបើដល់ ណា
<laughs> น่าฮักอะ
សខ្មៅក៏កូនមិនថាតែបើខ្មៅឲ្យតែមានដុល្លារម៉ែអើយចាស់ជួយឲ្យឆាប់កូនគេងយល់សពឃើញពោះតាមចិត្តម៉ែមានលៀបហើយណាអនត កាយ យំ បលយំបលលើដើមចំប៉ាអនត កាយ យំ បលយំបលលើដើម ចំប៉ានំនំចិនថៃឬយួត អើយ នំនំចិនថៃឬយួត
<laughs> inner ได้ แทนยงอยู่ จำปา เอ้ ย เพลงนี้โดนเลยได้อพี่น้อง
ដូចជា ចាស់ហួយគេលក់ពេញផ្សា
เออน่าฮักไปอีกแบบ
រ ចង់ធ្វើដូចឪតែខ្លាចម៉ែគាត់ចេះថាតិចស្រែកអីលើឲ្យលឺដល់យាយដល់តាឪអើយជួយរកចៅមហាតាក៏ថាឲ្យជួយរកកាស្លាម៉ែកុំព្រួយរកបានហើយតាថាមីងាខ្សឹបអូយខ្សឹមក៏ខ្សឹបកូនចង់រៀបកា រអនលលោកញីឈ្មោលបូលហៅសំពងផ្កា ចា
ว่าซั่น น่าฮักเนาะน้องญาญ่านี่ inner
អនល លោកញីឈ្មោលបូលហៅសំពងផ្កាចា បានហើយម៉ែអើយកុំព្រួយ បានហើយម៉ែអើយកុំព្រួយ កូនស្រីម៉ែមួយ មានគូហើយណា។
ดีอะ เก่งอ่ะ เออ น่าฮัก ชุดเหลืองคือแบบแจ่ม
ចង់ ធ្វើដូចឪតែខ្លាចម៉ែគាត់ចេះថា តិចស្រែកអីលើឲ្យលឺដល់យាយដល់តាឪអើយជួយរកចៅមហាតាក៏ថាឲ្យជួយរកកាស្លាម៉ែកុំព្រួយរកបានហើយតាថាមីងាខ្សឹបអួយខ្សឹមក៏ខ្សឹបកូនចង់រៀបការអនលលោកញីឈ្មោលបូលហៅសំពងផ្កាចាអនលលោកញីឈ្មោលបូលហៅសំពងផ្កាចាបានហើយម៉ែអើយកុំព្រួយ បានហើយម៉ែអើយកុំព្រួយ កូនស្រីម៉ែមួយ មានគូហើយណា។
น่าฮักอะ inner ได้อะ คนเป็นตาฮักเนาะเฮ็ดหยังก็เป็นตาฮักคือเก่า มีไหวตอนจบพร้อมพี่น้องจบไปที่เรียบร้อยเนาะกับผลงานเพลงตั๊กแตนผูกโบเป็นเวอร์ชันCombodia หรือว่าเป็นเวอร์ชันของน้องญาญ่านั่นเองเนาะก็ซึ่งความหมายของเพลงนี้นะพี่น้องถ้าคนใดที่เคยฟังเพลงตั๊กแตนผูกโบที่คุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ร้องแม่นบ่พี่น้องนะสิเป็นเพลงของคุณแม่พุ่มพวงเนาะหั่นล่ะทุกคนก็สิฮู้ว่าความหมายเพลงนี้เป็นจังใดเพราะว่าฟังจากเมโลดี้เนาะแล้วก็ทำนองนี่ จังหวะเดียวกันภาษาจังหวะเดียวกันกับที่คุณแม่พุ่มพวงร้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเอามาแปลเป็นเวอร์ชันCombodia เนาะพี่น้องเนาะกะน่าฮักอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะก็ซึ่งน้องญาญ่านี่เฮ็ดออกมาได้ดีเนาะพี่น้องก็คือน้องญาญ่าเป็นตาฮักหลายเนาะ บ่ว่าสิเป็น inner เนาะ inner แบบการเล่นหูเล่นตาท่าเต้นของน้องนี่น่าฮักเนาะก็ซึ่งแอนนี่มักเบิ่งน้องเวลาน้องเอาเพลงประเทศไทยมา cover เนาะก็คือแบบมันเป็นตาฮักอะเป็นตาฮักในแบบของน้องอะคือเก่งอะพี่น้องก็ซึ่งเบิ่งเพลงของน้องญาญ่ายามใดนี่มีความสุขพี่น้องถึงเฮาสิฟังบ่ฮู้เรื่องแต่ก็ รู้สึกดีอะก็คือแบบได้เบิ่งความเป็นตาฮักตาแพงของน้องหั่นนะประมาณนั้นล่ะพี่น้องโอเคอันนี้ได้ reaction ให้แล้วเด้อเนาะกะขอบใจหลายๆที่ขอเพลงนี้เข้ามาเด้อเนาะแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจเด้ออันสุขุสุคนที่เข้ามาหาฟังรับชมคลิป reaction ของแอนนี่นะบื้นถ้าเบิ่งว่าแอนนี่สิ reaction เพลงหยังให้พี่น้องทางประเทศไทยเฮาเนาะเนาะพี่น้องเนาะถ้าติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อบืนเนาะโอเคพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้แอนนี่ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะสบายดีบ๊ายบาย